คุณผู้ชมอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่เป็นประเด็นร้อนค่ะกรณีที่มีอดีตเจ้าอาวาสวัดหนึ่งที่จังหวัดนราธิวาสนะคะจู่ๆก็จะเปลี่ยนศาสนากระทันหันค่ะแล้วก็
ครับ
จะขอเข้าไปรับศาสนาอิสลามนะคะปรากฏว่าเรื่องนี้คดีพลิกค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบปรากฏว่าพระรูปนี้พยายามที่จะสึกเพื่อหนีความผิดนะคะจากกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับคือกรณีนี้นะฮะนายหัสดิน ศิริสุวรรณอายุ หกสิบ ปีนะฮะหรือว่าอดีตพระครูปัญญาหนากรอดีตเจ้าอาวาสวัดตันติการามหรือว่าวัดน้ำตอหลังอำเภออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับที่ไปปฏิญาณตนเข้ารับ ศาสนาอิสลามต่อ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะฮะก็อ้างว่าตัวเองเกิดนิมิตนะฮะขนาดนอนกลางวันว่าตัวเองต้องรับอิสลามแต่ต่อมามีข่าวอีกด้านหนึ่งครับจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าอดีตพระรูปนี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องพระที่เป็นพระเครื่องอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปในศาลาการประเรียนที่สูญหายไปกว่าพันองค์ฮะจนมีการแจ้งความบันทึกประจำวันเอาไว้ครับล่าสุดนะครับวันนี้ คณะกรรมการวัดก็ประชุมกันแล้วก็พาสื่อมวลชนไปดูที่ฐานของพระประธานในศาลาการประเรียนซึ่งมีร่องรอยของการถูกเจาะแล้วก็มีการนำพระเครื่องรวมไปถึงเครื่องรางของขลังซึ่งปลุกเสกโดยเจ้าอาวาสรูปก่อนหายไปนับพันชิ้นนะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นกันมาส่วนตัวของ นายหัสนิล ศิริสุวรรณนะฮะซึ่งตอนนี้ได้ใช้ชื่อใหม่ว่าเป๊าะซูนะฮะก็ยังไม่มีใครทราบเหมือนกันว่าได้หายตัวไปอยู่ที่ไหนมีคนบอกว่าเขาไปศึกษา ที่โรงเรียนปอเนาะแห่งหนึ่งในอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ค่ะ